สวัสดีครับ มื้อนี้สิพามากินตำบักหุ่งอีกแล้วครับพี่น้อง เมนูสุดฮิตเนาะนี่ กินกันเบิดบ้านเบิดเมืองครับพี่น้อง ขั้นแรกก็ตำบักเผ็ดก่อนเลยครับ ใส่กับเส้นบักหุ่งเนาะ ใส่กระเทียม ถัดมาก็บักเขือเคือพี่น้อง มื้อนี้สิกินแบบบ่มีบักนาวเด้อ มาเบิ่งบ่าวดำใส่บักบักหยังแทนส้มเนาะ ใส่บักเขือเคือพี่น้อง มื้อนี้ได้แม่ครัวมาซอยได้มื้อนี้ คุณแม่น้อยไพวันเนาะ มาเป็นแม่ครัวให้บ่าวดำเนาะ บ่าวดำก็เป็นตัวซอยเนาะ เป็นผู้ซอยถ่ายหยิบหันหยิบนี่ให้เนาะ ก็ใส่ผงนัวใส่น้ำตาลครับ นี่แทนบักนาวทีเด็ดเลย น้ำมะขามเปียกครับพี่น้อง นี่ ขาดบ่ได้กับปลาแดกเนาะ ปลาร้าเนาะ สามช้อนสี่ช้อนก็ใส่ลงไปพี่น้อง ให้มันนัวนะ ขาดบ่ได้อีหลีได้ตัวนี้ เสร็จแล้วก็ตำยั่วกันพี่น้องเอ้ย โคเลงโคเลงเข้ากันแหละพี่น้องนี่ มื้อนี้สิตำใส่ขนมจีนนำพี่น้องนี่ ขนมจีนตำซั่วเด้ ส้มตำบ่